ดิดี้พาคุณผู้ชมนะคะไปปักหมุดสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นซาปาเมืองไทยถ้าคุณผู้ชมจำกันได้นั่นก็คือที่บ้านน้ำจวงจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะที่นี่มีวิถีชีวิตของชนเผ่าให้ได้สัมผัสกันด้วยนะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สวยงามจริงๆค่ะนี่คือภาพมุมสูงนะคะที่ให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงธรรมชาติที่สวยสดงดงามแล้วก็มีดอกไม้สีสวยๆชื่นใจแบบนี้ค่ะนี่เป็นช่วงหน้าฝนของบ้านน้ำจวงตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็จะเห็นความสวยงามของทะเลหมอกนะคะบนเนินสองเต้าหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นซาปาเมืองไทยค่ะมีจุดเด่นอยู่ที่การทำการเกษตรนาขั้นบันไดสวยงามค่ะแล้วก็ยังได้ปลูกดอกไม้สีสันสวยงามมีทั้งสีขาวสีม่วงสีชมพูก็เป็นจุดเช็คอินที่สำคัญของหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะ หลังจากปิดการท่องเที่ยวมานานกว่าสองปีตอนนี้ก็ได้กลับมาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมธรรมชาติแล้วก็ยังผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้วยเนื่องจากว่าที่นี่ค่ะเขามีหมอฝังเข็มฝีมือแนวหน้าอยู่มากถึงสิบห้าคนแล้วก็ล้วนผ่านการอบรมจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หนึ่งในนั้นก็คือคุณสุเทียนสงศิลวัฒน์วัย หกสิบสี่ ปีท่านนี้เล่าให้ฟังนะคะว่าการฝังเข็มเพื่อรักษาสุขภาพร่างกายนี่นะคะก็มีมาตั้งแต่เขาเนี่ยอายุ สิบสาม ปีด้วยการอาศัยการเป็นครูพักลักจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากหมอฝังเข็มในหมู่บ้านเขาก็จำมานะคะส่วนใหญ่อะคนที่มาฝังเข็มเนี่ยจะเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับปวดเมื่อยตามร่างกายแล้วก็เป็นออฟฟิศซินโดรมนั่นเองนะคะพอมาฝังเข็มแล้วสุขภาพร่างกายดีขึ้นเห็นแบบนี้แล้วใครสนใจมาท่องเที่ยวที่สถานที่ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแบบนี้นะคะนี่คือจุดเด่นของเขาเลยก็คือหมอฝังเข็มนะคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็วิวทิวทัศน์ที่สวยงามแบบนี้ด้วยติดต่อได้ผ่านคุณนิรันดร์นะคะทีมงานของเราขึ้นได้บนหน้าจอแล้วดูสิคะดอกไม้สวยๆค่ะสดชื่นท่ามกลางหุบเขาค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ